กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะแก่น วี ไอ กันแล้วค่ะ หลังจากฟังมุมมองของพี่ๆ วี ไอ กันไปแล้วนะคะ มาเติมทัพให้เต็มอิ่มกันต่อค่ะ กับมุมมองของสุดยอดนักวิเคราะห์ อย่างพี่ป๋องสุกิจอุดมสิริกุลกันต่อนะคะ ว่าเขาจะประเมินมูลค่าของกลุ่มประกันชีวิตกันด้วยตัวเลขแบบไหน และมีทริคอะไรดีๆ มาแนะนำว่าที่ วี ไอ กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ถ้าเราพูดถึงระยะยาวก็คงจะต้องดูมูลค่าของกิจการหรือของธุรกิจในระยะยาวด้วยนะครับซึ่งมูลค่าของธุรกิจของประกันเนี่ย จริงๆวิธีการประเมินก็อาจจะนึกภาพการใช้การคิดส่วนลด ของกระแสเงินสดในอนาคตเข้ามา ประกอบ เพื่อสะท้อนในระยะยาว ก็ก็คือที่เรารู้จักกันดี discount cash flow อะไรก็แล้วแต่ present value อะไรก็แล้วแต่ประกันก็เหมือนกันเพราะว่าประกันเนี่ยต้องไม่ลืมว่าตัวของรายได้ของประกันเนี่ยมันไม่ได้จบปีนี้เพราะว่าอายุของกรมธรรม์มันมีระยะเวลาของมันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะประเมินมูลค่าของบริษัทประกันแบบระยะยาวเนี่ยเราก็จะต้องไปนำเอารายได้ที่ มีจะได้มาในอนาคตเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ แต่ถ้าต้องการอะไรที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะดูในเรื่องของโอกาสที่จะได้กรมธรรม์ใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักๆแล้วเนี่ยหลักการในการประเมินเขาเรียก embedded value นะครับ อี วี นะครับเวลาเวลาประเมินธุรกิจประกันก็ก็คงจะมองจากตรงนี้แหละก็คือมองจากกระแสเงินสดหรือกระแสของรายได้ ของกรมธรรม์ที่มี ที่มีค้างอยู่แล้วก็กรมธรรม์ใหม่เวลาเราดู พี อี ก็เหมือนกับหุ้นนะครับก็คือดูเพื่อมองเปรียบเทียบมองในระยะสั้น มองว่า ในกลุ่มเดียวกันอัตราการเติบโตใกล้เคียงกันใคร พี อี สูงใคร พี อี ต่ำ ดังนั้นน่าจะเป็นจุดที่ใช้ในการเปรียบเทียบกันแต่อาจจะไม่ไม่ได้เหมาะมากถ้าจะมากำหนดว่า น่าซื้อหรือไม่น่าซื้อซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่า ดูวิธีแรกเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อเพื่อการลงทุนระยะยาวเนี่ยวิธีแรกน่าจะดีกว่านะเพราะจริงๆธุรกิจของประกันเนี่ย มันก็สามารถคำนวณได้เพราะมันมีจริงๆมันมี third party ด้วยซ้ำมาคำนวณมาคำนวณให้ด้วยซ้ำเพราะเราก็อาจจะดูว่าหนึ่งคือมี third party แล้วสองก็คือสิ่งที่คำนวณเองได้จากนักวิเคราะห์เปรียบเทียบกันในแง่ของนักลงทุนเราก็มีมุมมองมีสามารถเปรียบเทียบมุมมองของทั้งสองฝ่ายได้ความแตกต่างจริงก็คือตัว discount rate ว่า discount rate เป็นยังไง ก็จริงๆปันผลที่ผ่านมาตัวเลขก็ยิวก็อยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ พลิกแพลงนะผมคิดว่านะโดยโดย nature ของ บริษัท ทางด้านการเงินจริงๆก็อาจจะอาจจะไม่ได้เห็นการจ่ายปันผลอะไรมามากมายเท่าไหร่นักนะครับสำหรับสำหรับประกันนะครับ ก็คงจะขึ้นกับตัวตัวของกำไรมากกว่าถ้าหายไปก็แน่นอน ก็คงมีผลแน่นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า ระยะเวลาที่จะหายเนี่ยเมื่อไหร่ นะครับเมื่อไหร่ เหตุผลที่คิดอย่างนั้นก็เพราะว่าการการลดหย่อนภาษีเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการจูงใจให้คนไปทำประกัน ก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าคนที่ทำประกันเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมั่นหรือยังไม่ได้เห็นภาพผลประโยชน์ที่แท้จริงของการทำประกันมากนักถึงจะต้องมี incentive มาช่วย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คนที่ทำประกันเนี่ยเข้าใจว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันคุ้มค่า incentive มันก็ควรจะถูกลดลงไปได้หรือว่าสามารถที่จะชดเชยกันได้ซึ่งซึ่งวันนั้นก็อาจจะไม่ได้เร็วมากผมยังมองว่าก็คงอีกเป็นสิบปีกว่าว่าคนจะรู้สึกว่าเอออยู่ดีอยากไปทำประกันโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องของ incentive อะไรเลยนะครับก็ ผมว่าขึ้นอยู่กับเวลานะครับถ้า ให้เวลาอีกสักระยะหนึ่งผมว่าผลกระทบก็คงจะน้อยแต่ถ้ารีบหรือว่าเลิกเร็วก็มีความเสี่ยงแน่นอนจริงๆผมอาจจะ พูดถึงเรื่อง valuation ละกันนะครับว่าเออก็คงจะต้องดู valuation ให้ดีๆเพราะว่า ถ้าดูจากราคาหุ้นในปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าขึ้นมามากกว่าตลาดพอสมควรก็แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วล่ะกับตัวของราคาหุ้นนะครับอันที่สองคือ liquidity เพราะว่าบริษัทประกันเนี่ยผมดูการเทรดแล้วเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดเองคือต่อเดือนนะฮะก็ก็ถือว่า liquidity ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่โชคดีคือหุ้นในกลุ่มนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นแรงขายนะรอบที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นลงหนักๆกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ลงเยอะมากนักเพราะว่าผลตอบแทนยังอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในเรื่องของ ความเสี่ยงในเรื่องของผลประกอบการเรื่องของธุรกิจจริงๆแล้วผมคิดว่าในบางช่วงเราอาจจะต้องดูในเรื่องของภาวะของตลาดพันธบัตรและตลาดหุ้นประกอบด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าบริษัทประกันเนี่ยนะฮะ รายได้มาจากการลงทุน นะครับนอกเหนือจากการคำนวณ เรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งก็มีนักคณิตศาสตร์ประกันซึ่งซึ่งเก่งอยู่แล้วนะคำนวณ probability รายได้อยู่แล้ว แต่จุดที่มันเป็นความยากกว่าคือการลงทุนซึ่งผมว่าตรงนั้นเป็นจุดที่ก็ไม่อาจจะไม่ได้บอกว่าคำนวณได้ง่ายนักนะครับ
ถือว่าครบถ้วนกันทุกมุมมองจริงๆนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจการลงทุนในกลุ่มประกันชีวิตนะคะถ้าใครที่บอกว่าอยากย้อนกลับไปดูเทปก่อนๆนะคะหรือว่าอยากจะดูเทปนี้อีกสักรอบเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ทาง YouTube นะคะแล้วก็ search คำว่าเจาะแก่น วี ไอ ได้เลยค่ะแต่ระหว่างนี้นะคะถ้าใครอยากจะได้รับมุมมองเรื่องของการลงทุน วี ไอ แบบดีๆแล้วก็แบบเต็มๆเนี่ยนะคะเข้าไปพูดคุยกันได้ค่ะทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจาะแก่น วี ไอ นั่นเองค่ะเพราะว่าเราจะมีพี่ๆนักเจาะแก่น วี ไอ นะคะมาร่วมให้ความรู้แล้วก็นำเสนอบทความดีๆในทุกแง่มุมของการลงทุนแบบ วี ไอ เพียบเลยค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเดือนใหม่ของการเจาะแก่นกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่กันนะคะกลับมาติดตามกันได้ทุกวันศุกร์แบบนี้สวัสดีค่ะ